สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะ เริ่มต้น time frame daily นะ วันนี้channel ราคา daily อยู่ระหว่าง 2044.43 กับ 2014.78 เนาะ และแท่งราคานะครับ เมื่อวานเล็งอยู่ว่าจะลงมา test กรอบล่าง 2014 ได้หรือเปล่า ก็ test แล้วนะครับ โอเค ทีนี้พอ test แล้วเด้งขึ้นมาเนี่ย เอาไงต่อเนาะ มาดูแรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะ แรงขายเริ่มพักนิดหน่อย แต่แรงซื้อก็ยังไม่ฟื้นแหละ แต่ที่เด้งตัวขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันทดสอบเลเวลสำคัญของ support แล้วก็แรงขายตกนั่นเองนะคะ <coughs> มีความหวังว่าจะไปต่อหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ขยับลงมาที่ข้างล่าง 2027 เมื่อวานอยู่ตรงสูงกว่านี้ เอ้ย ข้างบนนี่ 2027 ข้างล่างที่ 2011.78 นะ เมื่อวานก็ test ระดับ 2014 แล้วก็แหลมลงไปนิดหน่อยทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะ rebound ตัวเองขึ้นมา test ระดับ EMA 50 กับ LMA 200 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จุดวัดใจอยู่ตรงนี้เลยนะครับ 2027.47 ซึ่งเมื่อวานจุดวัดใจเราอยู่ที่ประมาณ 2030 ขึ้นไม่ถึงนะเมื่อวานก็จอดอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้อาจจะ test สูงถึงหรือเปล่า แล้วก็ตามดูอีกทีว่าผ่านหรือเปล่านั่นเองนะครับ <coughs> เพราะว่าบริเวณ LMA 200 กับ EMA 50 ตัดกันเนี่ยอยู่แถว 2030 ถึง 2031 พอดีเลยนะ โอเค เพราะฉะนั้นแบบ เฮ้ย เมื่อวาน test ไม่ถึงวันนี้กลับมา test หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะ แรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะ time frame ย่อยอย่าง 4 ชั่วโมงแรงซื้อฟื้นขึ้นมาเล็กน้อย แรงขายพักตัวแรงมากนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเลเวลสำคัญที่แบบว่าจะ test ได้วันนี้คือ 2027 ถึง 2031 นะคะ แต่ test ได้สูงกว่านั้นก็คือปีนบริเวณ 2031 ได้นะคะ เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญคือบริเวณนี้ 2037 วันนี้สุดระยะสวิงข้างบนสุดอยู่ที่ 2042 นะคะ แต่ว่ามีกรอบราคาหลักนะคะของ Daily อยู่ที่ 2044.43 นั่นเอง ก็นะตามลุ้นกันอีกทีนะครับ จุดวัดใจของเราวันนี้ผ่านหรือเปล่านั่นเองนะ โซนนี้นะ 27ถึง31 นะ และถ้าไม่ผ่านนะครับ โครงสร้างของ 4 ชั่วโมงอ่ะอยากจะเป็นขาลงอยู่แล้ว แต่การตบลงมา test support สำคัญก็มีการเด้งตัวขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามาติด resistance สำคัญบริเวณนี้คือ EMA 50 กับ LMA 200 เนี่ย หมายความว่ามันไม่ผ่าน มันจะตบลงต่ำกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะ test ซ้ำที่ 2014 2011 แล้วก็อาจจะลงไปถึง 2001.27 ได้นะคะ โอเค เพราะว่าจริงๆ ราคาโครงสร้างทางเทคนิคก็เป็นลักษณะ turn เป็นขาลงใน time frame ย่อย 4 ชั่วโมงนั่นเอง วันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ สุดอยู่ที่ 1996 นะ ก็ลุ้นจุดวัดใจกันก่อนนั่นเองนะ โอเค แล้วก็อย่าลืมเช็คข่าวในตารางด้วยนะคะ ว่าวันนี้มีข่าวอะไรชนไหม เพราะว่าอาจจะกระตุกขึ้นข้างบนหรือข้างล่าง หรือแบบเป็นการขยายกรอบราคา 4 ชั่วโมงให้กว้างกว่าเดิมประมาณนี้ <coughs> ดู time frame ย่อย M15 หน่อยซิตอนนี้เป็นไงบ้าง ก็กำลัง rebound ขึ้นมาข้างบนนะครับ สร้าง balance ฝั่งข้างบนบ้างนั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็จ่อจุดวัดใจเขาอยู่ ดูก่อนผ่านไหมนั่นเอง 30 นะครับ 30กำลัง test LMA 200 นะครับ โอเค ก็ติดตามดูเหมือนที่เราบอกไปนะ อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย